สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับคลิปดูดวงนะ รายเดือนนะคะ ธันวาคมวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนะคะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคนโสดนะ คนที่มีคนคุยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิกนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยนะ ขอดูสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาของคุณนะคะ Page of Swords ได้เป็นไพ่ Page of Swords ขึ้นมานะคะ เรามองว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเจอกับ เรื่องราวที่มัน เรียกว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก หรือว่าสิ่งที่คุณได้รับรู้ได้เห็นมามัน ทำให้คุณไม่แฮปปี้ ทำให้คุณรู้สึก ไม่ดีนะคะในช่วงเรื่องราวที่ผ่านมานะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุณอาจจะผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะคะว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกคนโสดคนที่มีคนคุยจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย 6ไม้เท้านะคะ Six of Wands 8ดาบนะคะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วยค่ะ และ The Strength นะคะ เรามองว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สถานการณ์มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมแหละ ถามว่ามันยังมีอุปสรรคปัญหามีข้อจำกัดอะไรอยู่ไหม ยังมีอยู่นะคะ แต่มองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเอาอยู่กับสถานการณ์ความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ คนที่เป็นคนโสดนะ เรามองว่าถ้าใครที่รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ย มีเป้าหมายแบบไหนอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่ามีเป้าหมายกับเรื่องราวของความรักว่าคุณอยากจะ ที่จะมีคู่สักทีนึง อยากที่จะสละโสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ทำความรู้จัก ศึกษาเรียนรู้หรือเข้ามาแสดงออกว่า มีความชอบให้กับคุณนะคะ แล้วก็ดูตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์แล้วก็ไปด้วยกันได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยถามว่าปัญหาอุปสรรคมันยังมีอยู่ไหม มันยังมีมาให้เห็นนะคะ มีไพ่8ดาบขึ้นมา หรือมันมี condition ข้อจำกัดเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ ตัวคุณยังไม่ได้แบบ เปิดใจแบบ 100% เท่าไหร่นักกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคนคุยนะ เราก็มองว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณค่อนข้างเอาอยู่กับความสัมพันธ์นี้ แม้ว่ามันจะมีเงื่อนไขต่างๆเข้ามามากมายนะคะ ให้คุณจัดการแก้ไขเนี่ย หรือว่าความไม่ชัดเจนต่างๆ มันก็ มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ เราขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมนะ ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะ เป็นไพ่3เหรียญนะคะ 2เหรียญนะคะ แล้วก็ The Devil ค่ะ มี3เหรียญ2เหรียญ The Devil ขึ้นมานะคะ เรามองว่าหลายๆคนนะ น่าจะเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนคุยกันอยู่ ก็มีโอกาสที่จะศึกษาพัฒนาแล้วก็เลื่อนขั้นความสัมพันธ์ได้เหมือนกับ ตัวคุณก็ยัง balance ความสัมพันธ์ manage ให้มันไปได้ด้วยดีนะคะ คนสองคนเนาะ แต่ถามว่า มันมีเหมือนกับพันธนาการอะไรบางอย่างอะที่ผูกยึดคุณติดไว้ต่อให้คุณรู้สึกว่าแบบ อยากจะ separate อยากที่จะแยกหรือว่า เลิกคุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีพันธนาการอะไรบางอย่างที่ยังยึด คุณสองคนไว้ด้วยกันนะคะสำหรับคนโสดนะเรามองว่าตัวคุณมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ถ้าตัวคุณยังไม่อยากโฟกัสในเรื่องราวของความรัก เรามองว่าตัวคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น และณช่วงเวลานั้นน่ะคุณจะค่อยหันกลับมาโฟกัสในเรื่องราวอื่นๆที่มันนอกเหนือจากเป้าหมายของคุณนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักเนาะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมแล้วกันว่าคุณคนโสดนะ คุณจะมีใครเข้ามาไหมเนาะ ซึ่งก่อนหน้าเราเห็นแล้วแหละว่าน่าจะมี ใครเข้ามาอยู่ว่า The Emperor นะคะ เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้ น่าจะกำลังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็มันมีเกณฑ์มากๆที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกเหมือนกันนะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียว อาจจะมีคนที่เขาอายุมากกว่าคุณ แล้วก็คนที่ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่พูดตรงๆ หรือทำอะไรที่มันแสดงออกซึ่งความชัดเจน หรือบางคนเข้ามาก็จะมีทั้งชัดเจนไม่ชัดเจนเงี้ยค่ะ แต่ในหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจะมีคนที่ชัดเจนมากๆ แล้วคุณจะต้องเปิดโอกาสในการเลือกในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครที่พร้อมจะเปิดใจแล้วนะ เดี๋ยวมนขออนุญาตดูเพิ่มเติมเป็นลัคนาราศีของเขาหน่อยนะคะ มีเกณฑ์จะเป็นราศีอะไร มีเกณฑ์ที่จะเป็นราศีมังกรนะคะ ราศี พฤษภนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ดูเป็นไพ่Oracle นะคะ ว่าตัวพลังงานของคุณเนี่ย เป็นประมาณไหนดีในเดือนธันวาคมนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณไหน ไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตดูเพิ่มเติมนะ Flower นะคะ Sundays เรามองว่าพลังงานของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้นะชาวพิจิกนะคะ อยากให้คุณทำอะไรเพื่อตัวของคุณเอง บางคนที่อาจจะละเลยการดูแลตัวเองหรือว่า ละเลยการทำอะไรเพื่อตัวเองอะเหมือนคุณทำอะไรเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วนะคะ อยากให้ เติมความสุข เติมความรู้สึกอิ่มเอมให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ หรือตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อตัวเองบ้างนะคะ โอเค เรารู้สึกว่าคนชาวราศีพิจิกนะ อาจจะต้องการการที่แบบ พัฒนาตัวเอง self love หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ว่าจะทิศทางไหนค่ะ อยากให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ ขออนุญาตดูเป็น Crystal Card นะคะ มาดูกันจ้า Shine นะคะ ว้าว Conjunction Dreams บอกเลยว่าในเดือนนี้นะคะ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อะไรที่มันเป็นความฝัน อะไรที่มันเป็นจุดมุ่งหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร อยากให้คุณทำมันให้เป็นแรงขับเคลื่อนเนาะ พยายามที่จะเรียกว่า balance เชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณ ตัวคุณเองค่ะ ทำอะไรให้มันมีความสมดุล แล้วก็เปล่งประกายความสดใส เปล่งประกายความฝันของคุณออกมาได้เลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เรามองว่าก่อนที่เราจะมีความรักที่ดีเนี่ย คุณต้องเริ่มจากการที่เห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเอง พัฒนาตัวเองก่อนนะคะ มันจะพาคุณไปเจอกับอะไรดีๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมนขออนุญาตเปิดเพิ่มเติมนะ เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขออนุญาตใช้สำหรับนี้นะ คำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ Four of Cups ค่ะ Knight of Swords The Emperor นะคะ เรามองว่ามันค่อนข้างคล้ายกับช่วงก่อนหน้าที่เปิดมีทั้ง The Emperor Knight of Swords ขึ้นมานะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เจอกับใครแล้วก็ได้ตัดสินใจนะ แต่มันจะมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะโฟกัสหรือว่า ไม่ได้สนใจ มี choice มีตัวเลือก option อะไรที่คุณแบบไม่โฟกัสนะ คือสามารถที่จะทำตามที่คุณคิดได้เลย ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ยังไม่อยากที่จะโฟกัสกับเรื่องราวของความรัก หรือว่ายังไม่อยากที่จะเปิดรับใครเข้ามา ก็สามารถที่จะทำตามที่คุณคิดได้นะ แต่ถ้าว่ามีใครเข้ามาแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะ ตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจเหมือนกัน อาจจะมีคนที่มีความชัดเจนเข้ามาแล้วเขาแสดงออกว่าเขารู้สึกยังไง ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบไหน ก็สามารถเปิดโอกาสให้เขาได้นะคะ โอเคจ้า เดี๋ยว เรามาให้เป็น เรียกว่าในเดือนธันวาคมเนาะ ว่าตัวคุณเนี่ยน่าจะ มีพลังงานเป็นประมาณไหนนะคะ มันถึงจะตอบโจทย์กับเรื่องราวสถานการณ์ความรักนะคะ Three of Wands โอ้โห ต้องบอกว่าถ้า ใครที่มีเป้าหมายว่าณ ในเดือนธันวาคมนี้อาจจะมี partner คู่หูคู่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีเลยนะ คือมันค่อนข้างตอบโจทย์นะ หรือใครที่รู้สึกว่าเรื่องอะไรที่ไม่มั่นใจในเรื่องราวของความรักคุณอาจจะ อยากปรึกษาคนอื่น ปรึกษาเพื่อน มี partner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะปรึกษาคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย